พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ เดิมชื่อพระพุทธบาทพลวง ต่อมาหลวงพ่อเขียนดำริให้เปลี่ยนเป็นเขาคิชฌกูฏ เพื่อระลึกถึงเขาคิชฌกูฏที่เมืองราชคฤห์ ที่ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยประทับของพระศาสดา บริเวณนี้มีศูนย์บริการของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ มีจุดออกใบประกาศนียบัตรรับรองว่าเราเป็นนักบุญที่ได้มีโอกาสขึ้นมาจนถึงชั้นบนนี้ค่ะ และด้านหลังของแบมนะคะก็คือรอยพระพุทธบาทแล้วก็หินลูกพระบาทค่ะ
โยมลงมาด้านนี้เลยจ้ะโยมเนี่ยลงมาด้านนี้เลยเนี่ยโยมรอยพระบาทดั้งเดิมมันคือรอยใหญ่นะโยมนะ
ซึ่งมีประชาชนมาสักการะบูชากันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
ส่วนมากโยมเข้าใจผิดกันโยมมาเป็นครั้งแรกเข้าใจผิดคิดว่ารอย
Ahamabero.
คารเวนะ วันปิ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะ คารเวนะ พระเจ้าทั้งหลาย ได้นำดอกดาวเรือง พร้อมขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะไปทำภารกิจกิจการงานใด ขอให้มีความเจริญ และขอให้ถึง เบื้องหน้านี้เถิด อาสาธุคนละสามครั้งโยมสาธุสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง